พี่ทัศน์ แพงรู้นะพี่ทำทุกอย่างเพื่ออนาคตของเราอะ แต่ว่าพี่หนีไปก่อนดีกว่า รอเรื่องซาเดี๋ยวแพงช่วยคุยผู้ใหญ่ให้นะ
ไม่แพง พี่จะไม่ไปไหนทั้งนั้น พี่อยู่แพงที่นี่
แพงดูแลตัวเองได้ พี่ทัศน์ พี่กลับไปตั้งหลักก่อนนะ อีกไม่นานเดี๋ยวเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะ แพงรักพี่นะ รีบไปนะคะ มีอะไรเดี๋ยวแพงติดต่อไป
ไม่แพง พี่จะไม่ไปไหนทั้งนั้น พี่อยู่แพงที่นี่ พี่รักแพงอะ
พระแพง เปิดประตู พระแพง
พี่รีบหนีไปก่อน
พระแพง
ทำไมพี่ต้องไปอ่ะ
เปิดประตูให้พี่หน่อย
ก็แค่พี่ชายมาหาน้องสาวอ่ะทำไมอ่ะ
แต่ตำรวจมันตามหาพี่อยู่
เปิดประตู
ถ้าเขารู้แพงอยู่กับพี่ แพงจะเดือดร้อนไปด้วยนะ
พระแพง พระแพง พี่รู้นะว่าพระแพงอยู่ข้างใน เปิดประตูให้พี่หน่อย
แป๊บนึงนะคะพี่ชวิน ไปสิคะ ถ้ารักแพงจริง อย่าทำให้แพงเดือดร้อน ไป
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงพระแพงคุยกับใครอยู่
ไม่มีนะคะ พระแพงเพิ่งเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงพี่ ก็เลยไปเปิดประตูช้าค่ะ
อืม
พี่ชวิน พี่กลับมาหาพระแพงแล้วอะ พระแพงคิดถึงพี่แทบแย่ พี่อย่าหนีพระแพงมาอีกนะคะ
พี่เหนื่อยอ่ะ ขอขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะ
ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จพระแพงนวดให้นะ ไปค่ะ มาค่ะพี่ชวิน เดี๋ยวพระแพงนวดให้นะคะ
พอแล้วพอแล้ว พี่ง่วงอ่ะพี่จะนอน
โอเคค่ะ ที่พี่กลับมาหาพระแพงอะ เพราะพี่คิดถึงพระแพงใช่ไหมล่ะคะ ทำไมพี่ชวินหายใจแรงจังเลยคะ กลิ่นอะไรคะพี่ชวิน
พระแพง พระแพงเป็นอะไรพระแพงพระแพงเป็นอะไรเฮ้ย พี่เอง
พี่ชวิน